กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 152 ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์จะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการที่ 1 นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูค่ะ รายการที่ 2 ค่ะพี่ๆค่ะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 เป็นระฆังหลวงพ่อกระเสมเขมโกนะคะ ระฆังหลวงพ่อกระเสมเขมโกค่ะ ปี 2516 ค่ะพี่ๆ หลวงพ่อกระเสมเขมโกนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม ปี 2508 นะคะ รายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่ 5 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ พ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ รายการที่ 6 จ้ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ เสมาหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะ รายการที่9ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5นะคะ เสด็จพ่อร5ค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเศียรนะคะ เหรียญ1บาทเสด็จพ่อร5ค่ะ ด้านเป็นช้างสามเศียรนะคะ รายการที่10ค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ เหรียญนพเก้าหลวงพ่อพรหมค่ะ วัดขนอนเหนือนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดไม่ถูกต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นสิงห์นะคะ เหรียญนพเก้าหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่11จ้ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่าเนื้อผงใบลานค่ะพี่ๆ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นพ่อท่านซังวัดวัวหลุงนะคะ พ่อท่านซังวัดวัวหลุงค่ะ รายการที่14ค่ะพี่ๆค่ะ ปี2480นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปี2521นะคะ ปี21นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่15ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็น พระเปิมนะคะ พระเปิมกุวัดดอนแก้วลำพูนนะคะ พระเปิมนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ พระเปิมกุวัดดอนแก้วลำพูนนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะ เหรียญพระธาตุพนมค่ะ รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นพระหูยานพิมพ์กลางนะคะ พระหูยานพิมพ์กลางเนื้อชินเขียวนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ จ้ะครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ